ค่ะร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ยามค่ำคืนค่ะ คืนนี้ขอปิด job ด้วยคันนี้เลยค่ะ Yamaha X Max เดินทางมาจากพระราม 2 นะคะ เข้ารับการติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ตัว 4 in 1 50 วัตต์ 4 ลำแสง 3 สเต็ปจากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์พูดผิดอีก 3 ลำแสง
สามลำแสงโอเค
นะคะ เรามาดู
ข้างหลังเลยเต็ม
ด้านหลังนะคะ นี
สเต็ป่นี้เป็น สีขาวไฟทางนะ
ค่ะ
แต่เนี่ยลูกค้าให้เปลี่ยนสเต็ปใหม่ก็ให้เป็น park แล้ว
ขาวครึ่งหนึ่ง
เป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่งเห็นไหมเหลืองขึ้นเลยป่ะแล้วก็สวิตช์เหลืองเนี่ยนะครับผมก็คือแยกนะครับ นี่ครับ
สวิตช์เหลืองก็จะอยู่เป็นสวิตช์3 ทางก็คือ
ใช่นะครับผมก็ใครต้องการ
ไฟสูงจะเป็นขาวครึ่งหนึ่งเหลืองครึ่งหนึ่งเหรอ
ใช่ใครต้องการสั่งได้นะ โอเค
ทำได้ใน3 ลำแสงเนี่ยอยากจะเป็นยังไงทำได้หมดแต่ว่าหลักๆก็คือไฟสีขาวคือต้องเป็นไฟต่ำถูกไหมพี่ขวัญ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
นี่นะคะ
โอเคดูครับสวยงามมากๆเลยครับลำแสง
ใช่ค่ะอันนี้เราตั้งไฟเรียบร้อยแล้วบนท้องถนนลูกค้าหลายคนกลัวว่าจะแยงตาคนอื่นนะคะดูตำแหน่งหลักเลยค่ะคือ เราตั้งไม่ให้ป้ายเนี่ยค่ะป้ายทะเบียนรถเนี่ยและอย่างหนึ่งไฟสปอตไลท์ของเราเนี่ยมี cut off ด้วย
ใช่จริงๆเราติดตั้งสปอตไลท์นะครับผมก็ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ที่
นะคะ
ลูกค้าที่ติดตั้งจะใช้งานประเภทไหนจะตั้งประมาณไหนก็อยู่ที่ลูกค้านะครับแต่ลำแสงเราเนี่ยไม่แยงตา
ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่ที่ทัศนวิสัยในการขับขี่
ของลูกค้าการใช้ของเขา
อยู่ในการใช้ของเขาอีกทีนึงแต่ว่าแยงตามไหมแต่มันปลอดภัยเราอะนะคะแล้วก็เราพยายามปรับได้แล้วของหนูเนี่ยมี
ครับ
cut off นะคะมองได้เลยนะคะคือเราปรับเนี่ยตำแหน่งเนี่ยคือมาตรฐานเลยก็คือให้แค่เห็นป้ายทะเบียนนี่นะคะ
ใช่ครับมีตัวตนท้องถนนนะครับผมฮะ
ใช่ค่ะเอาละค่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยากส่องสว่างเวลาเดินทางกลางคืนแบบนี้ขับขี่ปลอดภัยแสงไฟเนี่ยมีความจำเป็นมากๆล่าสุดดูข่าวเนาะที่บิ๊กไบค์ที่กระบี่แหกโค้งมองไม่เห็นทางนะคะนี่โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค มองไม่เห็นทาง